ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
บรรยากาศดีครับ
ว้านางอยู่เครื่องของเรียน
ใหญ่ชนใหญ่ครับ เซอร์เฟอร์เซอร์เฟอร์
เซิร์ฟเวอร์รีวิวอย่างเดียวแต่ที่ตัวขั้นที่ครับรีวิวคะแนนถ้าเสียเมื่อแล้วก็จะไปปลูกผักเลย
จอดแล้วนะครับ หาทำงานทำ
จอดขวางนี่นี่เจ้านี้ไปใส่กับไปที่เครื่องบุดไฟจืดกับไปดีป่ะ
เป็นยังนะครับนั่น
บ่เป็นหยังฟ้าไทยว่ามีคนขับอยู่พี่
<laughs> รถไล่ก็คน
ก็บ่ขับเลยเนาะ
มันบ่เป็นรถไหนภาษาของหมอ
ว้าย
นี่ซันนี่นะครับ ของใหม่นะครับ ใหม่ๆนะครับ ถุงยังไม่แกะนะครับ ตัวนี้อายุเก้าปีนะครับ
ปฏิวัตินี่เรียบร้อย
นี่เพิ่งออกมา สิบล้อสองคัน หกล้ออีกสี่คันนะครับ วิ่งงานตัวนี้ นี่รถผมนะครับ